กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตนวด rpcc กันอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาจัดรถ เอส ยู วี Hybrid กันบ้างนะคุณผู้ชมนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผม Plug-in Hybrid HAVAL H หก หนึ่งจุดห้า Hybrid นะครับผมเป็นตัว Ultra นะคุณผู้ชมนะ top top แบบนี้เลย สีเทาสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นบอกเลยว่าเป็นตัว Ultra แล้วจัดเต็มแน่นอนนะคุณผู้ชมนะมาดูกันว่าออปชั่นของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคุณผู้ชมนะสำหรับไฟหน้าของเขานะครับผมได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แบบนี้นะคุณผู้ชมนะหรูๆหราๆมากๆนะคุณผู้ชมนะกระจังหน้าโครเมียมสวยงามมากๆนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคุณผู้ชมนะมีโลโก้ HAVAL ติดอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับผมเลิศหรูมากๆมีไฟตัดหมอกจัดมาให้ในจุดเด่นตรงนี้นะครับผมเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าจัดมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะออปชั่นแน่นๆแบบนี้นะครับผมล้อแม็กอัลลอยสวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะล้อแม็กอัลลอยสวยๆอย่างนี้นะครับผมยางใหม่สี่เส้นจัดให้นะคุณผู้ชมนะเราจัดยางใหม่ให้สี่เส้นไปเลยนะคุณผู้ชมนะส่วนกระจกด้านข้างนะครับผมเป็นกระจกข้างพับไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมเป็นลาย Kevlar ตัดกับสีตัวรถสวยงามมากๆนะคุณผู้ชมนะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างจัดมาให้นะครับผมมีกล้องสามหกศูนย์จัดมาให้ในจุดจุดนี้ด้วยนะครับผมอย่างที่บอกมันเป็นรถ เอส ยู วี นะครับผมเราก็เลยมี rack หลังคาจัดให้สองฝั่งเลยนะคุณผู้ชมนะดูแข็งแรงมากๆเลยอ่ะมาดูข้างหลังกันว่าด้านหลังจัดอะไรมาให้บ้างนะจ๊ะด้านหลังเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมหรูหรามากๆนะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามเป็นแถวแบบนี้เลยเป็น Full แอล อี ดี นะคุณผู้ชมนะไฟเบรกด้านท้ายก็จะเป็นยาวๆแบบนี้เป็น แอล อี ดี ล้วนๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มมากๆใครหารถ เอส ยู วี Hybrid นะคุณผู้ชมนะเป็นเป็น Plug-in Hybrid นะครับผมคันนี้โคตรตอบโจทย์เลยคุณผู้ชมนะเป็นไงโคตรหรูหรานะฝาหลังไฟฟ้าจัดให้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับที่เก็บสัมภาระก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะก็ตรงนี้ใครขนของเยอะๆก็สามารถพับได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะก็จะเหมือนรถกระบะเลยบอกเลยว่าเหมือนรถกระบะเลยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมตรงนี้เห็นไหมแบตเขาก็จะอยู่ด้านหลังนะครับผมอุปกรณ์ก็ครบๆแบบนี้นะครับผมใครอยากได้รถ เอส ยู วี Plug-in Hybrid ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าใช้ได้ทั้งน้ำมันนะคุณผู้ชมนะวิ่งในเมืองนี่ประหยัดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะวิ่งในเมืองได้ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลนะครับผมไม่เสียตังค่าเดินทางเลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านในรถกันบ้างด้านในจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมนะข้างในก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้มีจอพร้อมกล้องถอยเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเห็นไหมคอนโซลเขาเป็นสี rose gold ตัดกับสีดำแบบนี้นะครับผมออปชั่นแน่นๆโคตรๆนะครับผมมีจอพร้อมกล้องถอยเกียร์ออโต้ก็จัดมาให้นะครับผมและที่สำคัญคันนี้นะคุณผู้ชมนะมีสิ่งที่เรียกว่า panoramic sunroof ด้วยนะครับผมข้างหลังก็จะกว้างขวางนั่งสบายแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะหนังสีดำใครอยากได้รถ plug-in hybrid หรูๆนะครับผมจัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมใช้ได้ทั้งไฟฟ้าใช้ได้ทั้งน้ำมันใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้นะครับผม HAVAL H หก หนึ่งจุดห้า เป็น Ultra นะคุณผู้ชมนะเอาไปดูในส่วนของด้านหน้าเครื่องว่าหน้าเครื่องจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมนะข้างในก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าจัดการมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมไม่มีหยดไม่มีเยิ้มรับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใครอยากได้รถ plug-in hybrid นะคุณผู้ชมคันนี้จัดได้เลยนะครับผมวิ่งในเมืองนี่ ห้าหกสิบ กิโลนี่ฟรีไปเลยนะคุณผู้ชมนะ ราคาหน้าป้ายของเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคุณผู้ชมนะ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมกับส่วนลดต่างๆสูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทถ้าทักมาจากคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะใครสนใจเจ้าคันนี้ผมทิ้ง contact ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณและสวัสดีครับ